สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งจุดหนึ่งแปด จุด ลดลงไป หนึ่งจุดเจ็ดห้า จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทโดยประมาณโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ไอ ซี ที ปิโตรเคมี และก็กลุ่มธนาคาร ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน และก็กลุ่มอาหาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ JTS ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้น JTS ในตอนช่วงนี้มีการปรับตัวขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง ยังคงเป็นประเด็นเดิมอยู่ก็คือทางด้านของผู้บริหารนั้นเตรียมนำเงินที่ได้จากการขายหุ้นกู้นั้นมาลงทุนในเหมืองขุดบิตคอยน์เพิ่มเติม ซึ่งก็คาดว่าจะครบ แปดพันหนึ่งร้อย เครื่องภายในปีนี้ ทางด้านของ PTTGC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นคาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้แรง ก็ได้แรงหนุนมาจากการรับรู้รายได้จาก Allnex เต็มปี ทางด้านของ BCP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกห้า นี้กำไรจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น หนุนจากราคาน้ำมันและก็ค่าการกลั่นที่อยู่ในระดับสูง ทางด้านของสบายเทคโนโลยี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของราคาหุ้นนั้นได้แรงหนุนมาจากบริษัทนั้นมีการลงทุนกว่า ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งก็จะเสริมใน สี่ ธุรกิจหลัก เรียกว่า เซเว่น Smart ทางด้านของ SVI ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ากำไรในไตรมาสหนึ่งปี หกห้า นี้จะเติบโตได้ค่อนข้างแรง ก็แรงหนุนมาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งมีการปรับราคาสินค้าขึ้นด้วย ทางด้านของตงหัว ราคาหุ้นยังบวกขึ้นมา สิบสองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าทางด้านของตงหัวนั้นจะติด cash balance ตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน จนถึง สิบสาม พฤษภาคมก็ตาม แต่ราคาหุ้นเองก็ยังปรับตัวกันขึ้นได้ขึ้นมาได้ ทางด้านของ ACG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นคาดว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ทางด้านของยอดเข้าใช้บริการศูนย์ซ่อมรถจะเติบโตขึ้นได้ค่อนข้างแรง แล้วก็ในไตรมาสสองปีหกห้านี้ เตรียมที่จะเปิดสาขาใหม่เพิ่มอีก สอง แห่งด้วยกัน ทางด้านของไทยรีไลฟ์ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของบอนด์ยิลด์ที่มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาหุ้นไทยรีไลฟ์ในวันนี้มีการปรับตัวกันขึ้นมาค่อนข้างแรง ส่วนทางด้านของ เอ แอล ที วันนี้ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยทางด้านของ Backlog นั้นสูงกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ทางด้านของ เอ็น วี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ สองพันสองร้อย ล้านบาท แล้วก็จะมีการออกสินค้าใหม่ รวมทั้งธุรกิจ โอ อี เอ็ม เข้ามาหนุนเพิ่มเติมอีกด้วย ส่วนทางด้านของ J ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงถึง สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเตรียมที่จะขยายโครงการ Community Mall ใหม่ๆเพิ่มเติมกันขึ้นมา แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเข้าสู่ธุรกิจศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งก็จะช่วยหนุนรายได้ให้เข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ เอ็ม เอส ซี ราคาหุ้นติดลบไป สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการปรับตัวลดลงมาต่อเนื่อง หลังจากช่วงที่ผ่านมานั้นราคาหุ้นปรับขึ้นได้มาแรงขึ้นไปเกินกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ พี เอส แอล ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที ที เอ ติดลบไป สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาร์ ซี แอล ติดลบไป สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของดัชนีค่าระวางเรือที่มีการปรับตัวลดลงมาในตอนช่วงนี้ ทางด้านของ เอส วี โอ เอ ราคาหุ้นติดลบไป สิบจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ จุฑาติดลบไป หกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ Ford Corporation ติดลบไป สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เซเว่น Up ติดลบไป หกจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นปรับตัวกันขึ้นไปแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ